สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับจากคราวที่แล้วนั้นอาจารย์นั้นได้นำเสนอหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า ด้านหลังไม้โทหักไปแล้วซึ่งอาจารย์นั้นให้ดูองค์เดียวทีนี้วันนี้ครับเราจะ นำ พิมพ์เดียวกันถึงสามองค์เพื่อมาดูว่าสรุปตำหนินะครับที่อาจารย์ยักษ์ได้บอกนั้นทั้งสามองค์นั้นมันมีเหมือนกันไหมนะครับอันแรกก่อนเราก็เห็นด้านหน้าแล้วถูกไหมครับเราก็ดูด้านหลังก่อนว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย จะเป็นพิมพ์ไม้โทหักไหมนะครับองค์นี้ นะเป็นไม้โทหักองค์ที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับมีไม้โทหักอ่าโอเค องค์นี้องค์ที่สองครับ ก็ไม้โทหักแน่นอนครับองค์ที่สอง แล้วก็องค์สุดท้ายองค์ที่สามครับ ก็ไม้โทหักเช่นเดียวกันอ่า ทีนี้ เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับจากตำหนิพิมพ์ที่บอกนะครับเริ่มจาก จำไว้นิดนึงนะครับเป็นความรู้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องโหราพญายักษ์มีทั้งนะครับดวงรายเดือนดวงรายวันแล้วก็มีพระเครื่องนะครับมานำเสนอก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้ ในส่วนขององค์นี้ นะเรามาดูกันก่อนเลยครับว่าเอ๊ะสรุปเนี่ย มันใช้ได้ไหมไอ้หลักเกณฑ์ที่อาจารย์ยักษ์บอกนะครับเรามาดูอันแรกเลยครับก็คือตำหนิของบล็อก นะตำหนิของบล็อกพิมพ์นี้ซึ่ง มองแล้วต้องเห็นตาเปล่าแน่นอนคือหนึ่ง นะที่ หัวไหล่ด้านซ้ายนะครับจะมีเส้นวิ่งมาตั้งแต่บริเวณคอครับวิ่งยาวลงมาจนถึงข้อศอกซ้าย แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งครับวิ่งจากข้อศอกซ้ายเนี่ยมาถึงหัวเข่าขวาเห็นไหมครับ ว่าอันเนี้ยเป็นรอยแตกของบล็อกนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีแบบนี้ เราซูมดีครับถ้ามันมีและคมแบบนี้ นะอันนี้คมนะครับแล้วก็ไม่ใช่รอยที่มันบุ๋มลงไปมันเป็นรอยนูนขึ้นมา เห็นไหมครับถ้ามีแบบนี้การันตีเลยครับอันนี้แท้แน่นอนเพราะว่าของปลอมเนี่ยมันทำไม่ได้ มันจะทำคมชัดนะแล้วก็ เส้นเล็กแบบนี้ไม่ได้อันนี้เกิดจากรอยแตกของตัวแม่บล็อกแม่บล็อกมันแตกพอแตกแล้วนะเนื้อมันก็ปิ้นออกมาบริเวณนี้เห็นไหมครับตั้งแต่ที่คอเลยครับวิ่งมาหัวไหล่ไปจนถึงข้อศอกซ้ายครับแล้วอีกหนึ่งเส้นก็วิ่งจากข้อศอกซ้ายครับไปหาหัวเข่าอ่ะนี่องค์ที่หนึ่งอ่ะมีนะครับทีนี้เรามาดูองค์ที่สองกันครับ องค์ที่สองนี่เห็นชัดเลยครับนี่ครับ นี่ครับวิ่งมาตั้งแต่ คอนะครับวิ่งแนวคอมาถึงหัวไหล่ วิ่งยาวลงมาถึง ข้อศอกนะครับแล้วก็มีเส้นอีกเส้นหนึ่งนะตั้งแต่ข้อศอกเนี่ยไปถึงหัวเข่าด้านซ้ายเห็นไหมครับมีเหมือนกันเลยนะครับ เป็นเส้นที่นูนออกมาก็เกิดจากการที่บล็อก แม่พิมพ์นั้นมันแตกพอมันแตกมันมีรอยแตกนะครับเวลากระทุ้งเข้าไป มันก็จะมีอะไรครับ มีเส้นเนี่ยเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของบล็อก อ่าองค์ที่สองไปแล้วครับมาดูองค์ที่สามสิครับว่ามีไหมนี่องค์นี้เห็นชัดเลยครับเห็นไหมครับตั้งแต่คอเลยครับวิ่งไล่มา จนถึงข้อศอกแล้วก็จากข้อศอกเป็นอีกหนึ่งเส้นครับวิ่งมาที่หัวหัวเข่าด้านขวาอันนี้เป็นจุดที่พิจารณาดูแล้วง่ายที่สุดปรากฏว่าก่อนที่อาจารย์จะออกคลิปนั้นอาจารย์ก็ได้ดูว่า สามองค์นี้เนี่ยตำหนิมันเหมือนกันหมดแหละเดี๋ยวอาจารย์จะไล่ให้ดูแต่นะครับมันจะมีด้วยกันสององค์ที่นะครับมาจาก บล็อกเดียวกัน คือ พอเราดูขอบข้างครับ องค์นี้จะเรียบเห็นไหมครับไม่มีอะไรเลยเรียบ เสร็จแล้วเรามาดูองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สามครับ ปรากฏว่า รอยตัดขอบข้างครับเหมือนกันเป๊ะ เห็นไหมครับเหมือนกันแบบ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเหมือน Copy แล้วก็ Paste มาเลยเห็นไหมฮะ รอยตัดเนี่ยนะครับรอยตัด เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะทีนี้เรามาดูมิติด้านหลังกันครับปรากฏว่ามิติด้านหลัง การยุบตัวของพื้นองค์พระนะครับของพื้นองค์พระ ก็เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมีการยุบตัว ตรงนี้จะมีการยุบตัวตรงนี้ก็มีการยุบตัวนะตรงนี้ก็จะเป็นสันแล้วก็มีขอบโค้งเหมือนกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าด้านข้างเหมือนกัน แสดงว่ามาจากพิมพ์เดียวกันด้านหลังก็เหมือนกันอ่ะมาดูต่อ นะตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับนี่ เหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมครับนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูง่ายขึ้นนะอันนี้อาจารย์ก็พยายามใช้แสงสว่างส่องให้มันเห็นมิติเห็นไหมครับตรงนี้โค้ง นะตรงนี้ก็โค้งเหมือนกันแล้วก็ไล่มาจากตรงนี้โค้งไปหาตรงนี้ อันนี้ถ้าดูแสงเนี่ยก็เหมือนกันอีกครับเพราะฉะนั้นถ้าบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกันเห็นไหมฮะ รอยขอบตัดด้านนี้ก็เหมือนกัน นี้มาดูด้านนี้ครับ รอยขอบตัดด้านนี้ ปรากฏว่าที่บริเวณขอบตัดบริเวณใบหู นะครับก็จะมีขอบนูนคล้ายๆกันตรงนี้ก็นูนขึ้นตรงนี้ก็นูนขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบล็อกเดียวกันนะครับการตัดก็จะเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหลักการเดียวกับการดูพระเหรียญนะครับพระปั๊มพระเหรียญก็คล้ายๆกันนะอันนี้ก็ให้เป็นวิทยาทานไว้นะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสององค์นี้ถ้าแท้ก็ต้องแท้เหมือนกัน ถ้าปลอมแน่นอนครับต้องปลอมเหมือนกันเพราะว่า รอยตัดขอบข้างเนี่ยเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกันแบบอย่างกระแกะเลย นะครับเห็นไหมฮะ เรียกว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนี่เห็นไหมอ่าต่อมาทีนี้เรามาดูพิมพ์ทรงหน้าตาอันนี้ก็สลับมาอยู่ เป็นองค์ที่สามแล้วกันนะครับพิมพ์ทรงหน้าตาที่วันนั้นอาจารย์สอนไว้นะครับนี่ อ่ะเรามาดูกันองค์นี้ก่อนแล้วกันนะครับองค์ องค์องค์นี้ปรากฏว่าองค์นี้ ตาขวาสูงกว่าตาซ้าย หูขวาไม่มีติ่งหูซ้ายมีติ่งเห็นไหมครับ แล้วก็มีขอบปากอย่างชัดเจนเห็นไหมฮะมีขอบปากบนขอบปากล่าง นี่เห็นไหมฮะมีขอบปาก นะแต่บางองค์ที่เป็นพระใช้งานก็อาจจะไม่มีนะครับแต่เนี้ยมีขอบปากชัดเจน นะแล้วก็ปีกจมูกครับทิ้งดิ่งลงด้านล่างด้านขวาแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแนวตรงเห็นไหมฮะขอบปาก นี่ขอบปากอ่ะมาดูต่อครับองค์ที่สอง มีเส้นขอบปากชัดเจนเห็นไหมครับ ใบหู ด้านขวาไม่มีติ่งด้านซ้ายมีติ่งตาขวาสูงกว่าตาซ้ายนะครับปีกจมูกด้านนี้ทิ้งดิ่งปีกนี้ด้านนี้ตรงๆนะ เห็นไหมเหมือนกันเพราะว่าบล็อกเดียวกัน มันก็จะต้องอะไรครับต้องเหมือนกันอ่ะมาดูองค์ที่สามครับ องค์นี้ เห็นไหมครับขอบปากนูนเด่นขึ้นมาเลยครับมีขอบปากล่างขอบปากบน หูขวาไม่มีติ่งหูซ้ายมีติ่ง นะตาขวาสูงกว่าตาซ้ายนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างต้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูที่แขนครับแขนด้าน ขวาตัวองค์พระ แขนด้านขวาตัวองค์พระจะเหมือนมีเส้นเลือดนะครับเหมือนพระเล่นกล้ามแล้วมีเส้นเลือดนูนขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับนูนขึ้นมา นูนขึ้นมาอยู่ตรงนี้อ่ะมาดูองค์นี้กันครับองค์ที่สอง มีเนื้อนูนไหมอ่ะมีเหมือนกันเห็นไหมฮะมีเนื้อนูนเหมือนกัน อ่าองค์ที่สามครับ เห็นไหมฮะมีเนื้อนูนเป็นสันเหมือนกัน ทุกอย่างจะต้องเหมือนกันเป๊ะนะอ่ะต่อมาครับ มาดู ที่ นิ้วนะนิ้วชี้ขวายาวกว่านิ้วชี้ซ้ายนิ้วชี้ขวายาวกว่านิ้วชี้ซ้าย อ่าองค์นี้มีอ่าองค์นี้เหมือนกันครับนิ้วชี้ขวายาวกว่านิ้วชี้ซ้าย องค์นี้ครับนิ้วชี้ขวาก็ยาวกว่านิ้วชี้ซ้ายเหมือนกันทั้งสามองค์เห็นไหมครับ อันเนี้ยรอยแตกของบล็อกนี้จำให้ดีเลยนะครับสำหรับพิมพ์ไม้โทหักเนี่ยต้องมีนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าบล็อกมันแตกมันปั๊มจนแตกอะนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ามันก็จะต้องเห็นชัดเจนเลยนี่เห็นไหมฮะ เห็นชัด นะเห็นลางๆเนี่ยเห็นไหมขอบปากก็ชัด นะครับอันนี้ก็สำหรับพระอันนี้นะครับเป็นพระที่ได้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างมีความใหม่นะครับมีความใหม่เหมือนพระใหม่แต่ทีเนี้ยอ่ะเรามาดูต่ออันนี้เป็นความรู้อีกแล้วนะครับอาจารย์ยักษ์เจอกันจะต้องเอาความรู้มาให้กับทุกท่าน บล็อกปีศูนย์ห้านะครับบล็อกปีศูนย์ห้านั้นจะเป็นบล็อกประกบคือมีขอบด้านหน้าแล้วก็ขอบด้านหลังเมื่อประกบกันมันจะต้องมีสอง layer แบบนี้ทั้งองค์ นะครับทั้งองค์ เพราะฉะนั้นถ้าไอ้รอยขอบตัดเนี่ยเหมือนกันทั้ง ทั้งองค์นะครับก็ตีเก๊ครับเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรครับ มีสอง layer เพราะว่ามีขอบเป็นบล็อกประกบนะครับเป็นบล็อกประกบพอเป็นบล็อกประกบเนี่ยมันก็จะต้องมีอย่างอันเนี้ยนะครับไม่ไม่มีรอยขีดแต่ก็จะมีสอง layer เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มีสอง layer layer ล่างกับ layer บนเหมือนกัน ทุกองค์จะต้องมีเพราะว่าปีศูนย์ห้านั้นยังเป็นบล็อกประกบอยู่อ่านี่ครับ เห็นไหมครับขอบล่างขอบบนขอบล่างขอบบนมีสอง layer ทั้ง สามด้านนะครับขอบซ้ายขอบขวาแล้วก็ด้านล่าง แล้วก็แน่นอนครับจะต้องมีรอยสิ่วเพื่องัดพระออก เห็นไหมครับมีรอยสิ่วเพื่องัดพระออกแต่ว่าตัวรอยสิ่วนั้นเราวัดไม่ได้นะครับแล้วแต่ว่าองค์ไหน งัดแบบไหนเพราะไอ้รอยสิ่วเนี่ยใช้คนงัดครับ อย่างองค์เนี้ยจะไม่ค่อยลึก นะครับบางองค์ก็ตื้นบางองค์ก็ลึกแต่ว่าโดยมาก ถ้าทำเหมือนกันก็จะอยู่ด้านเดียวกันเห็นไหมครับอยู่ด้านเดียวกัน อยู่ด้านเดียวกันงัดออกมาอ่า นะเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีเส้นริ้ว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 ที่คมชัดมากเลยอ่ะทีนี้เราก็มาดูตำหนิต่อไปนะครับไอ้เรื่องการนับตรงนี้อาจารย์ยักษ์เนี่ยนับไปแล้วนะก็ไปดูคลิปเก่าได้ทีนี้อาจารย์ก็อยากจะดูตำหนิจุดที่มันมีเหมือนกันที่แบบว่าของปลอมเนี่ยมันทำไม่ได้ ก็คืออย่างเช่นไอ้จุดนิ้วชี้ ซ้ายนะครับที่อาจารย์ยักษ์บอกว่ามีด้วยกันนะครับ สามจุดนะจุดแรกคือปลายนิ้วเห็นไหมครับ จุดที่สองใต้นิ้วสองอันเกิดจากการอะไรครับทำแม่พิมพ์เนี่ยมีการ ใสสิว นะใส สิวเพื่อ อ่าทำให้เป็นตัวต้นฉบับเนี่ย นะนิ้วมันมันโดนเข้าไปนะ ก็จะต้องมีเหมือนกันทั้งสามองค์เห็นไหมครับอันนี้ก็มี เนี่ยปลายนิ้วแล้วก็ด้านล่างสองอันเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ